สวัสดีครับพี่น้องป่องป่ายมาเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง พี่ได้บักนี้มาพี่น้อง บักตะลิงปิงของดีมีประโยชน์ มามามาคือสมแขวนะครับ อยากสมครับพี่น้องพี่บักตะลิงปิงหน่วยมัน ใครบ่เคยเห็นนะครับ อืม คล้ายๆ มันหลกมันหลกเฟื่องนะพี่น้องบักตะลิงปิงนะครับ อืม มีคนเอาให้มากครับจานบางแง่หนึ่งครับพี่ ก็เลยมาหั่น นะครับ ใส่น้ำ ปลาแดกใส่บักพริกครับพี่น้อง พี่น้องมาไกลๆครับ หั่นนี่หั่นหน่อยๆครับ กินหน่อย กัดว่าหน่อยบ่ได้แขวบ่ดี พี่น้องเบิ่งมามามาพี่น้องมา เออคือน้ำลาย แกงงองแกงงองย่ามบ่ายพี่น้อง มามามา
กินยา
ได้เค็ดแขวใช่ไหมน้องเนี่ย <laughs> โอ้ย สู้ไหวบ่ล่ะพี่น้อง มามาลองเบิ่ง อืม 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 ว้า เออ สุดยอดของความ สมมุติไม่เกินบักตะลิ่งปิงเลยพี่น้องเอ้ย บักขามก็ว่าบักขามอ่ะ อืม เอ้ย มันยังอีกสมๆมากมาเจอบักตะลิ่งปิงครับพี่น้อง อยากหัวโหลดเลย เอาไปคำหนึ่ง อืม อืม
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
มามามา คนใดผู้ใดยังหนุ่มๆอยู่เด้อพี่น้องไม่กินหมกสม มามามา สำหรับคนหนุ่มเท่านั้นนะครับคนหนุ่มคนสาวนะครับมามามากินตะลิงปิงนะครับ ของชอบของคนหนุ่มคนสาวคือบักตะลิงปิง อ่า อืม สรรพคุณนะครับ บำรุงหัวใจ ใครอกหักมันไม่ใช่ครับ อ่าสรรพคุณคือดูแล บำรุง พวก บำรุงหัวใจบำรุงอะไรครับนี่ครับสรรพคุณเขาบอก อืม อกหักไม่เกี่ยวนะครับอกหัก อืม
อร่อยไหม
อืม อ่ะ กิน อ่ะ โอ้ย ดีเหรอถ้ากินเปรี้ยวๆหน่อยเนี่ยถ้ากินเดียวๆเนี่ยเปรี้ยวจะเอามาใส่บอก
อร่อยไหม
ใส่ปลาแดกใส่บักพริกเนี่ยบ่ค่อยสมพี่น้อง บ่ค่อยสมเลยนะครับเศร้าสมอยู่
ก็บ่สมเหรอลูก
มา อีกจะคำหนึ่งพี่น้อง
ช้อนไหม
อืม
แม่อร่อยไหม
เบิ้ง
ฮะ
อร่อยไหม
อืม
โอ้ย โอ้สื่น สื่นหัวเลย โอ้ยพอลาพอลา พอกันไหมครับพี่น้องครับโอ้บ่อยครับผมพี่น้อง โอ้ยบ่อยบอกตะลิงปิงเนี่ยสุดยอดเลยลองเลยพี่น้องเด้อใครอยากลอง พี่ อ่ะใครอยากไหนเอาแบ่งๆไปพี่น้องพี่ ทำไงเลย เออ แถมแถมแถมจะแถมจะบาทนะ อืม อืม ว้าย ที่ใจที่ใจยี่บาทยี่บาทโอ้ใส่กับขัวพร้อมตัวนี้ แม่บ้านเพชรไห้พี่น้องแม่บ้านเพชรไห้ ใส่กับขัวพร้อมหอมขนาด อืม โอ้ย โอ้ยไว้